การเต้นในคลาสจริงๆเนี่ยกับการที่เราดูคลิป YouTube แล้วเราเต้นตามเนี่ยน้องคิดว่าอันไหนอ่ะมัน
อืม
work กว่ากัน
จริงๆ มีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ข้าวเจ้าคิดว่าควรควบคู่กันไป มันเหมือนกับการที่เราอ่านหนังสือหนังสือเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนแบบถ้าเราเรียนเองก็คืออ่านหนังสือด้วยตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีคุณครูสอนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย บางทีการเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ต้องใช้เงินอะไรเยอะ เราก็แบบเราก็แบบว่าเออไม่ต้องไม่ต้องเสียเงิน เข้าไปใน YouTube TikTok ก็เรียนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครที่อยากจะจริงจังในสายงานนี้จริงๆ สุดท้ายก็ต้องลงทุนในการเข้าคลาสในการเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมีครูที่ expert ทางด้านนี้จริงๆ เขาก็จะบอกเราได้ว่าเออควรปรับตรงนี้นะ พื้นฐานควรเพิ่มตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็คือด้วยความถ้าครูอะเขาก็จะเอ่อรู้ทักษะหรือแม้กระทั่งพื้นฐานของการเต้นนะคะ อย่างแจ๊สมันก็จะมีพื้นฐานจาก contemporary บัลเล่อะไรเงี้ยก็เขาก็จะมองได้ว่าเราควรปรับแก้ตรงไหน
อืม
หรือเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความจำเป็นเลย เราควรจะต้องมีสายตาที่สามในการมองเข้ามาว่าเรามีข้อดีข้อด้อยตรงไหน
อืม
ต้องปรับแก้ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่า YouTube ไม่ดีนะคะ ก็คือ YouTube ตอนนี้ก็มี
อืม
คนสอนค่อนข้างเยอะแล้ว เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ง่ายขึ้นมากๆ
อืม